สวัสดีค่ะ วันนี้นัซซี่กลับมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกในรอบปีเลยเนอะ <laughs> วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาเดินชมสวนค่ะ เป็นสวนของ น้องเทียนไข สวนกว้างดี เป็น ช่วงเวลานี้เวลาเท่าไหร่แล้ว เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยหนูลืมแล้วเนี่ย แต่ช่วงเวลานี้ก็น่าจะเป็นสักบ่าย สี่โมงห้าโมง ไม่รู้ น่าจะห้าโมงแล้วค่ะ อากาศก็เย็นมาก ในสวนก็รู้สึกปลอดโปร่งเพราะตัดต้นกอไผ่ไปหลายต้นเหลือเกิน จากนั้นนะตอนนี้บานกระโจงแล้วค่ะ ก็มีบางต้นที่อยู่รอบบ้านเป็นสิบสามสิบกอกว่าๆนี่ ตู้ไหนแตกบ้างเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่แล้วนานๆทีหนูจะได้ลงมาในสวนนะคะ เพราะว่า ทำงานบ้านงานเรียนนะคะ ไม่ได้มาทำงานในสวน งานในสวนก็เป็นหน้าที่น้อง หนูก็เป็นลูกมือน้องค่ะ ก็มาช่วยทำตู้ สร้างตู้ แล้วก็เปลี่ยนดิน เปลี่ยนอ่า ต้นไม้ยกต้นไม้ไปไว้อีกตู้หนึ่งหรือ หรือเปลี่ยนดินเวลาดินมันแห้งน้ำในตู้ไม่มีก็ยกน้ำมาใส่ นะคะก็ ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อย เพราะว่าติดเรียน จะบอกว่าติดเรียนดีไหม ต้องบอกว่ามีเรียนเยอะอยู่ก็เลย นั่งทบทวน เพราะว่านี่ก็ มัธยมแล้ว เพราะว่าหนูก็โตแล้วหนูก็ต้องทบทวนบ้างเดี๋ยวหนูลืม เพราะหนูเป็นคนขี้ลืม ลืมจริง หนูพูดจริงนะคะ หนูเป็นคนขี้ลืมมาก พอจะนึกอีกทีก็ผ่านไปยี่สิบนาทีกว่าๆหรือไม่ก็สองสามวัน โอ้มุมแสงมัน จ้ามาก ค่ะก็พาเดินชมสวนไปเรื่อยๆ ต้นไม้มีเยอะ เยอะ เยอะจริง ค่ะ ก็ บวกกับสถานการณ์โควิดหนูก็เลยไม่ได้ อืมลงคลิปบ่อยแล้วก็ เป็นเวลาเรียนด้วยก็ไม่มีเวลาว่างมากค่ะ ก็ถ้าจะติดตามก็จะมีผลงานทาง เฟซบุ๊ก ของ คุณแม่นะคะ คุณแม่ส่วนใหญ่คุณแม่จะเป็นคนลงคลิปทำต้นไม้หรือไม่ก็แบบ หนูทำนู่นทำนี่ทำนั่นในสวนลงไปในเฟซถ่ายลงไปเพื่อ ให้ คนดูรู้ว่าหนูทำอะไรอยู่ก็จะได้หายคิดถึงกันนะคะก็ไปติดตามกันได้ในเฟซนะคะหนูก็น่าจะ ลงบ้างหนูอาจจะลงบ้างตัวหนูเองอาจจะถ่ายลงบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณแม่ก็จะเป็นคนถ่ายแล้วเอาลงให้นะคะ หนูก็ ไม่ได้ ลงเฟซ เยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็น่าจะติดนิยายก็เป็นพวกหนังสือนิยายบ้างหนังสือวิทย์คณิตบ้าง ไม่รู้ทำไมนะหนูก็อ่านไปงั้นแหละค่ะก็ ทบทวนสมองไปเรื่อยๆเพราะ มันก็เป็นช่วงเรียนก็มีแต่เรียนกับทำงานในบ้าน ในสวนก็ช่วงนี้น้อยลงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไม่ได้เข้ามานะคะ สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกับ คนดูให้หายคิดถึง นี่ นะคะก็สำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามีแน่นอนค่ะแต่ว่ามันต้องดูเวลาว่าหนูจะว่างตอนไหนบ้างแต่จะพยายามลงให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ